สวัสดีตอนเช้าๆครับ นี่พาเบิ่งครับ อันนี้ปลูกอ้อย นี่อันนี้ปลูกแล้วเด้นี่ นี่เป็นร่องเป็นร่องเห็นบ่ ที่ว่าทันได้มีน้ำเลย ใส่น้ำ จ้างเขามาปลูกครับนี่ รถปลูกเรียบร้อย นี่อยู่ในร่อง ในร่องหมู่นี้ แล้วก็กบ สิประมาณนี้ครับ มาเบิ่งผักเบิ่งมีครับ มื้อนี้ครับ ออกเลาะทุ่งเลาะสวน นี่แหละ เอ้ย เอา มีฮังนกพร้อมเลย พามาเบิ่งพี่น้อง เสีย คอกไก่นี่ คอกไก่ ต้นไม้ต้นไหล เนี่ย เก็บตัด อันนั้นสวนอินทผลัมครับ ทางพู้น งามของเพิ่นอยู่เด้ ได้ขายซุปีอยู่ อยู่นี่ก็มีต้นหนึ่งครับ ต้นบักใหญ่ พู้นล่ะ ปลายฟ้า มาเลาะ นี่ กินมัน โอ้ย เคลียร์ๆ หอมปากหอมคอ ส่วนผสม นี่ม่วงก็เป็นดอกแล้ว นี่เป็นหน่วยบุเนี่ย ปีกายนี่ก็เป็นดอกอยู่ครับ แต่บ่เป็นหน่วย ฝนตกใส่ทีเดียวโลนหมด นี่ก็คือสิประมาณนี้ คอกไก่ กันนั่งนี่ พอได้นั่น นี่แหละครับบ้านๆ สวนหลังบ้าน อยู่กับธรรมชาติและชีวิตที่แจ่มใส เบย ก็สิประมาณนี้แหละครับ พามาเบิ่ง พามาเบิ่ง รดน้ำผัก ไป